สวัสดีครับผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีภาพมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่หมุนครับวัดบ้านจานครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่ออกที่วัดบ้านจานครับ ด้านหลังนี้ครับจะเป็นรูปหนุมานครับ ด้านหลังเขียนรุ่นแรกนี่ครับอันนี้สวยแชมป์เลยครับแดงแป๊ดเลย บริเวณนี้จะต่อโค้ดนะครับตรงนี้ครับ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่หมุนทิตสีโลครับ เลี่ยมทองอย่างดีครับอย่างหนาเลยครับ จัดสร้าง 10,000 องค์ครับเนื้อทองแดงครับ อันนี้สวยแชมป์เลยครับแดงแป๊ดผิวเดิมครับ สนใจติดต่อได้นะครับโทร 099-632-8915 ครับหรือติดต่อทาง LINE ID ได้นะครับ nakornrc ครับ nakornrc ครับ อันนี้จัดสร้างปี 2543 นะครับ เป็นรุ่นแรกครับมารุ่นแรกที่ออกวัด บ้านจานครับ สวยมากแชมป์นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ญาตินะครับ นี่ครับ แดงแป๊ดนะครับจมูกนี่ครับ นี่ครับ เส้นสายดูให้ดีนะครับจะคมชัดผิวเดิมจะเป็นผิวแบบนี้เลยครับ นี่ครับเห็นปูมูลทิตสีโลครับ ความคมชัดพื้นเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อให้ดีนะครับ นี่ครับ ครับริ้วรอย คิ้วหนวดมีทั้งหนวดครับถุงใต้ตามีหมดเลยครับ นี่ครับอักขระยันต์นี่ครับ ซูมดูนะเห็นไหมครับ ยันนี่ครับ นี่ครับมีติ่งเนื้อเกินเล็กๆน้อยๆตามตัวหนังสือนี่ครับ ต้องจดจำไว้ให้ดีครับในผิวครับ แดงแป๊ดนะครับประกวดติดรางวัลแน่นอนครับตรงนี้ นี่ครับต่อโค้ดบริเวณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ผมซูมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นหนุมานครับ นี่ครับหนุมานด้านหลังนะครับ มาเชิญธงนี่ครับ นี่ครับ มนต์พระกาฬครับเนี่ยจะมีหลายมือนี่ครับถือ หลายอย่างครับ ด้านล่างเขียนรุ่นแรกครับอำเภอกันทพิรมจังหวัดศรีสะเกษ สวยแชมป์นะครับองค์นี้แดงแป๊ดเลยครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับเหรียญรุ่นแรกมนต์พระกาฬครับ เลี่ยมทองอย่างดีเลยครับนี่ครับ หนาเบิกเลยครับ สวยมากครับนี่ครับ นี่ครับมีหมุดเป็นเม็ดเม็ดมะยมนะครับข้างๆนี้ นี่ครับสวยมาก หรือว่าท่านใดมีพระต้องการขายนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ พระยอดนิยมที่สากลทั่วไปครับ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยครับ สวยมากครับนี่ครับตะแคงให้ดูกับไฟนี่ครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับเหรียญรุ่นแรกครับมนต์พระกาฬครับ ปี 2543 สวยแชมป์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ทางช่อง YouTube นครราชบุรีนะครับ ผมจะมีภาพมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันเรื่อยๆครับ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงครับ ฝากกดติดตามทางเพจนะครับ นครราชบุรีพระเครื่องครับ Facebook นะครับ นครราชบุรีพระเครื่องครับ ผมจะมีพระ ลงภาพเป็นภาพนิ่งครับ ภาพสตูครับ อัปเดตให้เพื่อนๆให้ชมกันสวยๆครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ